โอเค สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่พีนะจะมาสอนการมองรูป graph แบบเร็วๆในวิชาฟิสิกส์นะครับ ซึ่งอันนี้บอกว่าเป็นฟิสิกส์มันก็ไม่ยังไงดี เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับพื้นฐานของวิชา math ด้วยนะครับ ทีนี้ skill ตรงเนี้ยพี่เรียกว่าเป็น skill นะ เพราะว่าถ้าเด็กๆมี skill ตรงนี้เด็กๆจะเอาไปทำโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ สำหรับโจทย์ที่เป็นการวิเคราะห์เชิง graph เชิงการทดลองอะไรแบบนี้นะครับ สอนการมองรูป graph แบบเร็วๆเป็นยังไงเรามาดูนะครับ ก็คืออย่างนี้ก่อนเด็กๆ หลักๆเนี่ย graph ที่เราจะเจอเนี่ย ทั้งวิชาเลขและคือวิชาเลขเนี่ยเด็กๆเจอ graph หลายแบบอยู่แล้ว แต่ว่า ตัวที่จะมาเกี่ยวข้องในฟิสิกส์เนี่ยมักจะเจอ 3 รูปแบบหลักๆนะครับ3รูปแบบหลักๆนะก็คือแบบที่1เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น graph เส้นตรงนะครับแบบที่1เนี่ยเป็น graph เส้นตรง รูปสมการทั่วไปของเส้นตรงมันจะอยู่ในรูป y เท่ากับอะไรฮะ y เท่ากับ kx นะครับซึ่ง k ในที่เนี่ยเด็กๆ k ในที่นี้นะหมายถึงค่าคงที่นะครับ k ในที่นี้หมายถึง ค่าคงที่ อย่างเช่นอะไรฮะ อย่างเช่นเลข 2 ได้ไหม เลข 2 ก็ถือเป็นค่าคงที่ เลข 3 เลข 4 หรือค่า g ก็เป็นค่าคงที่ โอเคป่ะ หรืออะไรต่างๆที่มันเป็นค่าคงที่ได้นะครับ ถ้าสมการนั้นอยู่ในรูป y เท่ากับ kx เนี่ย เราจะถือว่ามันเป็นเส้นตรงนะครับ ถือว่าเป็นเส้นตรงนะ แบบที่2นะ แบบที่2นะครับ เป็น graph พาราโบลานะครับ เป็น graph พาราโบลา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ y เท่ากับ kx กำลัง2ถ้ามันอยู่ในรูปนะครับ y เท่ากับ kx กำลัง2เมื่อไหร่นะ เราจะจัดว่ามันเป็นพาราโบลาทันทีนะครับ เราจะจัดว่ามันเป็นพาราโบลาทันที เช่นเดียวกันนะครับ k ก็คือค่าคงที่เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็น 2 เป็น 3 ก็ได้ หรือเป็นค่าคงที่ทางฟิสิกส์ก็ได้ เช่นเป็นค่า g เป็นค่า h ค่าคงที่ของพลังค์อะไรแบบนี้ได้หมด แล้วก็แบบที่3นะครับ ก็คือเป็นไฮเปอร์โบลามุมฉากนะครับ พี่ขอเขียนภาษาอังกฤษได้ไหม ไฮเปอร์โบลา นะครับไฮเปอร์โบลามุมฉาก ไฮเปอร์โบลามุมฉากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ไม่ค่อยจะได้ใช้ในวิชาเลขถ้าพี่เข้าใจไม่ผิด แต่ว่าในฟิสิกส์เนี่ยเจอมีหลายความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ในฟิสิกส์แล้วก็เป็นไฮเปอร์โบลามุมฉากนะครับ ซึ่งสูตรของมันเนี่ยคือ x คูณ y เท่ากับ k ครับ มันจะแหว่งแนวไปที่ตัวอื่นนิดนึง หรือบางคนบอกว่ามันคือ y เท่ากับ k ส่วน x อะไรก็ว่าไป แต่พี่จะขอใช้ x คูณ y เท่ากับค่า k นะครับ ซึ่งค่า k เนี่ยก็คือค่าคงที่นั่นเองเหมือนเดิม นะครับ และนี่ก็คือ 3 รูปแบบความสัมพันธ์ที่เจอบ่อยๆนะครับ ทีนี้ พี่ให้เวลาเด็กๆจำเนี่ย5 วินาที โอเคป่ะ โอเค 5 วิจำได้ยัง y เท่ากับ kx graph เส้นตรง y เท่ากับ kx กำลังสอง graph พาราโบลาแล้วก็ x คูณ y เท่ากับ k เนี่ยเป็น graph ไฮเปอร์โบลามุมฉากนะครับ ทีนี้พี่จะขอเขียนให้ดูนิดนึงว่าเส้นตรงเนี่ยลักษณะเด็กๆ ทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลงมาเขียนข้างล่างนะ เส้นตรงเนี่ยพี่เชื่อว่าเด็กๆทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่าเส้นตรงมันเป็นยังไงนะครับ เส้นตรงมันก็เป็นเส้นขึ้นไปใช่ป่ะเส้นตรงนี้เส้นขึ้นไปนะครับพาราโบลาเด็กๆทุกคนก็น่าจะรู้ว่าพาราโบลามันก็เป็นเส้นโค้งขึ้นไปแบบนี้นะจะโค้งแบบไหนว่ากันแต่ว่าโอเคมันโค้ง นะครับ แต่ไฮเปอร์โบลามุมฉากเนี่ยเด็กๆหลายคนยังไม่รู้จักว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับไฮเปอร์โบลามุมฉากนะเด็กๆหน้าตามันจะเป็น ประมาณนี้ graph สีชมพูนะครับคือไฮเปอร์โบลามุมฉาก ซึ่งจริงๆแล้วค่าของมันเนี่ยจะลู่เข้าแกน x แล้วก็แกน y เมื่อเวลาผ่านไปนะครับจะเป็นลักษณะโค้งลงมาแบบนี้ นะครับจะเป็นลักษณะโค้งลงมาแบบนี้พี่ก็วาดเบี้ยวนิดนึงนะ เดี๋ยวจะพยายามวาดให้มันดูดี ประมาณนี้มันจะโค้งโค้งเนี่ยก็คือ ถ้ามันขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งเข้าใกล้แกน y มากขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปก็จะยิ่งเข้าใกล้แกน x มากขึ้น โอเคนะและนี่ก็คือ3รูปแบบของ graph นะครับที่จะชอบเจอในวิชาฟิสิกส์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่าตัวอย่างเป็นอย่างไรนะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างนะครับว่ามันจะเขียน graph อย่างไรนะอย่างแรกเนี่ยพี่บอกว่าเป็นตัวอย่างที่1นะครับการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวแล้วก็เริ่มเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งนะครับแต่โอเคเรายังไม่ต้องสนใจในตัวฟิสิกส์มากเอาเป็นว่าพี่มี equation มาให้พี่มีรูปสมการมาให้นะครับก็คือ s เท่ากับเศษ1ส่วน2 at กำลัง2แล้วคำสั่งก็คือให้เขียน graph ระหว่าง s กับ t นะครับให้ลองดูคร่าวๆซิว่า graph เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งเด็กๆวิธีการเวลาเรามีรูปสมการมาให้นะให้เราลองเทียบ graph เทียบรูปแบบว่ามันเป็นรูปแบบไหนนะครับใน3อันนี้เส้นตรงพาราโบลาหรือไฮเปอร์โบลามุมฉากนะครับ เด็กๆก็เทียบเลย s ตัวนี้มันเขียนอยู่ในแกน y แล้วก็ t ตัวนี้มันเขียนอยู่ในแกน x แสดงว่าพี่สามารถที่จะเทียบเป็น y เท่ากับอะไรจุดๆๆแล้ว x ยกกำลังสองถูกไหม เพราะว่า t คือค่า x แล้วก็ s ก็คือค่า y ในที่นี้สมการของเรามัน x ยกกำลังสองอยู่ก็คือ t มันยกกำลังสองอยู่แล้วตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือค่าคงตัวเพราะเขาบอกว่าความเร่งคงตัวไงไอ้ค่านี้ก็เลยเป็นค่าคงตัว ดังนั้นพี่ก็เลยรู้ว่าโอเคไอ้สมการ s เท่ากับ1ส่วน2 at กำลังสองเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในรูปแบบ y เท่ากับ kx ยกกำลังสอง ซึ่ง y เท่ากับ kx ยกกำลังสองมันคือรูปแบบของ graph รูปไหน รูปพาราโบลาใช่ไหมครับดังนั้น graph มันจะขึ้นแบบนี้ โอเคง่ายไหมเพราะว่าเราแอบรู้ไงว่าถ้าเป็น y เท่า kx กำลังสองเนี่ยก็จะเป็นพาราโบลา นะครับพี่ก็สามารถที่จะร่าง graph คร่าวๆแบบนี้ได้เลย เพียงแค่รู้รูปสมการจับเทียบแล้วก็ร่าง graph ได้เลย นะครับโอเคนะลองไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับเป็นแรงสปริงนะครับตัวอย่างเป็นแรงสปริง F เท่ากับ kx โอ้โหอันนี้ตรงตัวมากเพราะว่า F ก็คือแกน y แล้วก็ x ก็คือแกน x เลยนะครับมันก็ตัวแปรเหมือนกันไปเฉยเลยก็จะเทียบได้กับ y เท่ากับ kx ได้เลย ดังนั้น equation แรงสปริงถ้าเขียน graph ระหว่าง f กับ x ก็เป็นรูปเส้นตรง โอเคไหมเพราะ y เท่ากับ kx ก็คือรูปเส้นตรงนะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับพลังงานศักย์สปริงนะครับให้สมการมาแล้ว EP เท่ากับเศษ1ส่วน2 kx กำลัง2นะครับเป็นการเขียน graph ระหว่างแกน y ก็คือ EP กับแกน x ก็คือ x ไปเลยพอเรามาเทียบกันก็คือ y เท่ากับ x กำลัง2อีกแล้วนะครับโดยที่ตรงนี้ก็คือค่าคงที่หมดเลย นะครับค่าคงที่หมดเลยเนาะ จริงๆแล้วค่า k ตรงนี้มันคือค่านิดสปริงนะ ค่านิดสปริงนะครับแล้วก็ k ตรงนี้ก็เป็นการรวมกันระหว่าง2ตัวนี้ก็เป็นค่าคงที่นะครับซึ่งเด็กๆถ้ามันเป็น y เท่า kx กำลัง2ดังนั้น graph มันก็เป็นรูปพาราโบลาใช่ไหม ก็ขึ้นไปแบบนี้พาราโบลา นะครับง่ายไหมเพียงแค่เราจำรูปฟอร์มเมื่อกี้3อันได้เราก็ทำได้หมดละ ไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับเป็นความดันของแก๊สก็คือตัว P นะครับแล้วก็ปริมาตรเนี่ยตามกฎของบอยนะครับอันนี้ก็เคมีนิดนึงนะซึ่งจริงๆหัวข้อเรื่องแก๊สเคมีกับฟิสิกส์มันจะเรียนทับๆกันอยู่นะครับโอเคเขาให้สมการมาแล้ว P คูณ V เท่ากับค่าคงที่อันนี้ชัดเจนมากว่า P อยู่ในแกน y แล้วก็ V อยู่ในแกน x ดังนั้นตัวนี้คือ yx เท่ากับ k หรือ xy เท่ากับ k เหมือนกันนั่นแหละ นะครับซึ่งพี่จะเปิดย้อนกลับให้ดูนิดนึงว่า xy เท่ากับ k มันก็คือ ไฮเปอร์โบลามุมฉากใช่ไหมเด็กๆซึ่งเราต้องวาดเหมือนกับ graph สีชมพูตัวนี้นะครับดังนั้นอันนี้ก็หวานหมูเลยนะครับ P กับ V ให้วาด graph ใช่ไหมฉันรู้แล้วว่ามันต้องเป็น graph ไฮเปอร์โบลามุมฉากแบบนี้เหมือนกับที่เรียนกันไป นะครับง่ายไหม เพียงแค่รู้รูปสมการจำได้3รูปแบบเท่านั้นเองก็สามารถวาดได้แล้ว นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับถ้ามันเป็น graph ของพื้นที่หน้าตัดกับความเร็วในสมการอัตราการไหลนะครับซึ่งอันนี้พี่ลืมให้นะครับเขียนเพิ่มไป Q เท่ากับ A คูณ V นะครับแล้ว Q เนี่ยจัดเป็นค่าคงที่ นะครับดังนั้นพูดง่ายๆคือพื้นที่หน้าตัดคูณความเร็วนะครับ A คูณ V เนี่ยจะต้องได้ค่าคงที่แล้วก็มาเขียน graph ระหว่าง A กับ V A อยู่ในแกน y V อยู่ในแกน x มันก็เข้าแกป x y เท่ากับค่าคงที่เลยใช่ป่ะเข้าแกป x y เท่าค่าคงที่ดังนั้นตัวนี้ก็เป็น ไฮเปอร์โบลามุมฉากอีกแล้วนะครับพี่ก็สามารถที่จะวาด graph ได้แบบนี้เลยง่ายๆนะครับไฮเปอร์โบลามุมฉาก โอเคไหมอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของการมอง graph อย่างคร่าวๆนะครับ แล้วก็ถ้าเรารู้สมการเราก็จะพอเห็นภาพแล้วว่าโอเค graph มันไปหน้าตาอย่างไร เป็นเส้นโค้งเส้นตรง หรือว่าเป็นไฮเปอร์โบลามุมฉากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆทุกคนที่เข้ามาดู นะครับ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามช่องไว้กด subscribe ให้ด้วยนะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ครับ